จ้าสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ เป็นจั่งใดน้อแม่หน่อย
โอ้ยก็
ได้ยินข่าวว่าฝันดีบ่รึจั่งใดพอสิเว้าให้ฟังได้บ่ครับ
อ่า ก็ฝันดีอยู่ล่ะค่ะตั้งแต่ไปจุดธูปอันอยู่หน้าน้ำปู่แสนคำน่ะ
อืมค่ะ
อ๋อครับ
ก็ได้เลขมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ตัวไอ้น้อบัดนี้เดี๋ยวเราขึ้นกันเด้อค่ะ
จ้าจ้า
อ่ะไปจุดธูปน้ำปู่แสนคำเขาก็ได้แปด
อืม
ห้า
อืม
เก้า
อืม
นี่ละ
ครับ
ขอมือวันที่สิบนี่ละมือวันพุธ
อ๋อขอวันที่สิบวันพุธว่าติครับ
จ้ามือวันพระอันละ
ครับ
อันนี้ขอมาแล้วก็เอามาเสี่ยง
ค่ะ
อืม
เสี่ยงหกประตูเนาะ
ค่ะ
ก็แปดห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าแปด
ครับ อืม
ห้าเก้าเก้าห้าเนี่ยมาเสี่ยงหกประตูฝันดี
ครับ
อืมค่ะ
ฝันดีแล้วนะเพราะว่าอธิษฐานว่าสาธุเด้อคันเลขปู่แสนคำสิเขาอีหลีกะให้ผู้ขาฝันดีมีแนวใด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฝันดีฝันดีแล้วก็เออเอาไหมว่าซั่น
อืม
ครับ
สิขอถอดพ่อแม่มักส่วนตัว
อ๋อ
มักเก้าห้า
ค่ะ
ก็เลยถอดเก้าห้าห้าเก้ามาเสี่ยง
อ๋อ ครับ
อืมค่ะ
แล้วนี่ก็โอ้ยฝันได้กินเนื้อกินเหล้ากินหยังพุ่นน่ะเป็นว่ามันสิเข้าอยู่สองปองนี่ล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเสี่ยงทั้งหมดกับฝันดีมีแนวใด
ครับเสียงทั้งเบิดก็ฝันดีอยู่
เสี่ยงทั้งหมดกับฝันดีมีแนวใดหั่นนะ
ครับ
คิดว่าเลขบ่หนีนี่
ค่ะ
จ้ะมันสิงวดเว้นงวดทนตัว
อืม
อืม
มันก็เข้ามาตลอดอยู่เด้
ครับ
เนี่ยงวดหัวงวดนี่นี่คิดว่ามันสามตัวหรือเดียวเนี่ยแม่
อืม
ความรู้สึกหั่นน่ะ
อืมถ้าเข้าอย่าให้เข้าแปดห้าเก้า
อ๋อคิดว่าสิมาสามตัวโลดว่า
จ้า
นะคะ
ติครับ
จ้าเนี่ย
อ๋ออันนี้คือไปทำพิธีว่าติครับ
จ้าทำพิธีอยู่หน้า
อยู่นาเนาะครับเนาะ
จ้าปู่แสนคำ
ค่ะ
ครับก็คือผู้ใดไปเฮ็ดนำแหน่น้อครับมื้อนั้น
ไปเฮ็ดกับแม่ชีสองคนค่ะ
อืมจ้ะ
อ๋อไปเฮ็ดกับแม่ชีสอนนี่บ่ครับ
จ้าแม่ชีสอนนี่ล่ะ
ครับ
โอ้แล้วแม่ลองเอามาเสี่ยงดูเนาะจ้ะ
จ้า
ก็เลยเข้าห้าเก้าเก้าห้านะคะ
จ้า
นี่นะครับแม่แม่หน่อยก็ได้เอามาเสี่ยงเนาะ
จ้า
ก็ถือว่ามักคักอยู่นะครับนักเข้า
มักมักมักเก้าหาที่สุดเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อมักเก้าห้าที่สุดนะครับ
โอ้ที่ตีกรอบไว้นี่ก็คือเลขชอบนะคะเก้าห้านะคะ
จ้า จ้า ดีบ่ดีขึ้นว่าสิมาทั้งสามตัวพุ่นเด้
อ๋อคิดว่า
ค่ะ
มาบนเลยเห็นไหม
ครับ
อืมค่ะ
สามตัวบนคือสลับกันได้นี่
ค่ะ
ครับ
เพราะมันฝันดีอีหลีแม่แต่แต่คิดไว้ว่าวันพุธค่อยสิไปขอก็ฝันได้กินเนื้อกินหยังแล้ว
จ้ะเอาฝันเล่าความฝันให้ฟังหน่อยจ้ะ
ครับ
เอาความฝันคือว่า คนมาถามเนี่ยซุมไทบ้านเราเนี่ยมาถามปานใดสิไปขอวันพุธค่อยสิขอ
จ้ะ
ครับ
บัดนี้วันอังคารก็ตื่นขึ้นมาก็ฝันว่าอยู่เรือนนี่มีเนื้อเต็มอยู่เด็กน้อยซุมลูกซุมหยังก็สิมาเฮ็ดช่วยโอ๊ยแม่เมื่อยอยู่ว่าซั้น
จ้ะ อืม อืม
อืม
แม่อิ่มอยู่หั้นนะ
จ้ะ
ครับ
อิ่มเนื้ออิ่มหยังเมื่อยมื้อหน้าค่อยมาเฮ็ดว่าซั้น
อืม
บ้านเลขที่ก็
บ้านเลขที่อะไรเนาะจ้ะ
ให้บอกอยู่บ่
บอกเลยจ้ะเขียนโลดจ้ะ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งสองห้านี่แหล้ว
จ้ะ
อ๋อ บ้านเลขที่ หนึ่งสองห้า เนาะครับเนาะ
จ้ะบ้านเลขที่แม่น่ะหนึ่งสองห้า
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าแม่แม่บ่เอาบ้านเลขที่แม่เอา
จ้ะ
ครับ
ความฝันเพราะว่าแม่สิมีแนวสิไปอยู่หั้นนะ
อ๋อ
จ้ะอืมเอาเลขความฝันเอานะคะ
เอา เอาเลขเอาเลขหน้าเลยหั้นนะเอาเลขที่เราไปจุดธูป
จ้ะ
ครับ
อืม
เอาเลขอยู่หอปู่เลยนะครับเนาะ
จ้ะเอาเลขปู่เป็นตัวหลักตัวยั่งเลยหั้นนะ
อืมจ้ะ
อ๋อครับ
ได้มาก็คืนแรกที่เสี่ยงทั้งหมดนี่เนาะเสี่ยงเนี่ยเนี่ย
ครับ
อืม
ฝันว่าได้แต่งตัวงามๆเลยหั้นนะ
จ้ะ
ครับ
แต่งตัวงามเอาป๊าดคืองามแท้เอาซ่อนเจ้าของหั้นนะ
ค่ะ
ครับ
มันโลดมีแต่แนวดีๆหั้นนะในความฝันบ่ได้ว่าฝันร้ายจักเทื่อแ
อืม
อื
ต่เอามาเสี่ยงเนี่ย
ม ครับ
แต่เมื่อคืนนี่ก็เสี่ยงซุมอื่นแต่ว่าบ่เข้า
ครับ
ซุมใดก็บ่เอ่ยถามล่ะเลยเอาแต่เลข
อืม
อ๋อก็คือ
เจ้าของเข้า
คือ ว ว่าได้เลขมาแต่หม้องนั้นหม้องนี้ว่าซั่นเถาะครับ
จ้ะหมู่เพิ่นมาฝากเสี่ยงจั่งซี้น่ะ
อืม โอ
ก็เลยก็เลยลองเอามาเบิ่งก่อน
้
ถ้ามันเข้าเนาะครับเนาะก็คือว่าได้ตัวเลขอยู่นั่นอยู่นี่ก็สิเอามาลองเสี่ยงเบิ่ง
จ้ะ จ้ะ
คันมันเข้าเราก็สิได้เอามาลงทุนได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
อ๋อ แต่ว่ามันก็ ชุดที่เอามาเสี่ยงก็คือเป็นชุดของเจ้าของที่ไปขอเองแม่นบ่ครับ
จ้ะ
แปดห้าเก้า นี่ถือว่าฝันดีว่าซั่นเถาะ
ฝันดี
อ๋อ นะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวเลขธูปเนาะ
จ้ะ
แล้วแม่ชีเพิ่นเป็นจั่งใดครับ เพิ่นเอามาเสี่ยงเพิ่นเว้าอิหยังให้ฟังบ่
เลาก็ฝันดีอยู่เลาฝันว่าเดี๋ยวเด้อเราจำได้บ่แต่ว่ารู้สึกว่าฝันดีนะ
ค่ะ
อ๋อ เพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีอยู่
เพิ่นฝันดี
คิด แม่ แม่ชีก็คิดว่าสิน่าสิเข้าคือกันเนาะครับเนาะ
น่าสิเข้าสามตัวคือแม่โลดหั้นนะเว้ากัน
ค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าไปให้หมู่ อั่น ที่เขาเสี่ยงแม่นแม่นเขาก็ว่าเข้าคือกัน
ครับ
ค่ะ
เขาฝันเห็นปู่หมานฝันเห็นแม่คันฝันเห็นแม่ปู่หมานเห็นแม่ชีนี่ก็เข้าคือกันนั่นนะ
ครับอ๋อครับ
อืม เลขเข้าเหมือนกันเนาะค่ะ
เลขเข้าเบิดนะครับ แล้ว นี่นะครับ แล้วไอ้ไปที่สำนักไอ้ ไอ้ตรงไอ้ อันนี้ปู่นี่มันเป็นจั่งใดครับ มันตรงไอ้หยังเกาะศาลปู่นี่
ปู่แสนคำเนาะค่ะ
เป็นไอ้มีอิหยังไอ้อภินิหารอิหยังบ่ครับ
มือไปจุดน่ะ
มื้อไปเฮ็ดพิธีน่ะ
จ้ะ
มีค่ะ
ครับ
ก็คือแม่ชีไห้ไห้จนว่าเหลือใจไห้
ไห้ไห้นี่คืออิหยัง คือปู่เพิ่นมาลงบ่รึจั่งใด
ปู่ ปู่มาลง
อืม
ปู่มาลงว่าเป็นหยังคือบอกเลขบ่ถูกแท้นี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
ปู่ว่าสิให้มึงงวดนี้ล่ะ
ครับ
จั่งซี้นะบอกน่ะ
อืม
เออให้ก็ให้เท่านั้นให้มันแม่นอีหลีเด้อ
ครับ
ก็พากันเว้าจั่งซี้ก็ อั่น ก็
อืม
รับทราบหั้นล่ะ
อืม
ครับ
ขาดหยังลูกเต้าสิเฮ็ดนำบอกมา
อืม
ก็เลยเว้า
อืม ก็เลยมา มาลงไอ้มาเทียมร่างแม่ชีเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ามาเทียมร่างแม่ชี
อืม
อ๋อ ก็เพิ่นเป็นจั่งใดครับเหตุการณ์
เหตุการณ์ก็จุดพอจุดขึ้นอ่าเฮามีท้องหน้างัวอิหยังบ่จุดขึ้นไป
ครับ
อืม
ก็เริ่มอาการเลยไห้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 แล้วแม่ก็เว้าแก้แม่นบ่เว้าแก้ว่าเออสิเฮ็ดนำดอกพ่ออันใดอันนี้ขาดหยังบอกลูกเต้าให้กินอิ่มกินเต็มแล้วอิหยังก็ลูกก็แต่งหาให้
ค่ะ
ก็ค่อยอ่อนลงอ่อนลงบัดก็หัวบัดเนี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
หัวขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้น
อ๋อดีใจว่า อือ ได้
จ้า
ของกินแล้วลูกหลานเอาของกินไปถวาย
จ้าได้ของกิน จ้า
อ๋อ ก็หัวขึ้นว่าติครับ
ก็หัวขึ้นบัดนี้ก็เลยเออต่อไปลูกก็สิได้เฮ็ดนำ
อืม
ครับ
ขอให้มันเข้าปังปังหั้นนะคันเข้างวดนี้ค่อยสิเว้าอยู่หั้นนะสิเฮ็ด
ครับ
ค่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เฮ็ดหยัง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ยังซื่อซื่ออยู่
ครับ
มีแต่ป่วยเนาะแม่ก็ได้
อ๋อ แม่ก็ป่วย
ค่ะ
แล้วนี่เป็นจั่งใดครับอาการไข้ขึ้นไปรึจั่งใด
ก็ป่วยกระเซาะกระแสะ ก็ไข้ขึ้นอยู่จ้ะไปหาหมอไปเช็กก็บ่เป็นหยัง
ครับ
จ้ะ
ตรวจเลือดตรวจหยังพู้นแนวบ่มีหยัง
จ้ะ
ครับ
ก็เลยว่าเออดีตั่วมันบ่เป็นหยังซั้นดอก <laughs>
ครับ
ค่ะ ให้ ให้หายดีก่อนนะคะ ค่อยได้ไปไหว้
จ้ะค่อยว่ากันจ้ะ
ศาลปู่แสนคำเนาะค่ะ
จ้าจั่งว่าเบิ่งปฏิทินคันมันเข้างวดนี้นี่
ค่ะ
จั่งว่าสินัดมื้อไอ้ดาไว้โลดเนาะ
ครับ
จ้ะ
ให้ไอ้ดามาจุด
จ้ะ
อ๋อครับ
ความคิดนะเพราะว่าอยากอยากได้ตัวไอ้ดามาจุดเองหั้นนะ
จ้ะ
ครับ
อืม
เพื่อมันปัง
จ้ะ
ครับ
หั้นนะ
ก็คือมา มาขอนำปู่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
จ้ะคือมาขอนำปู่มานี่ล่ะก็สิอั่นเอามหาเฮงมานำหั้นล่ะ
ครับปู่เพิ่น ครับ
กับไอ้เจี๊ยบมานำ
ค่ะ จ้ะ
ครับครับ
ให้มันเข้างวดนี้คิดว่าเข้าแล้ววะ
จ้ะจ้ะ
ครับ
ความรู้สึกของแม่มันเป็น <laughs>
ก็คือนัด นัดกันไว้นะครับเนาะ
จ้ะค่อยนัด
จ้ะ
นัดกันไว้
จ้ะ
จ้ะยังไงก็ค่อยโทรหาดาเนาะค่ะ
คันคันมีโชคมีลาภแล้วเรา
จ้ะ
อ่ะ
สิได้มา มา มาเบิ่งนะครับเนาะ มาทำพิธีร่วม
จ้ะ
จ้ะ
กัน
มาทำพิธี
มื้อนั้นนะครับเนาะ เพื่อ
อา
ปู่เพิ่นเมตตาให้
ค่ะ
อีกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อ นี่นะครับเนาะ ก็เป็นตัวเลข มีตัวใดแหน่เกาะคุณแม่
ก็มีอั่นเลขศัพท์เนาะแปดห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าแปด
จ้ะ
ครับ
นี่ล่ะตามนี้ล่ะ
จ้ะ
อ๋อ นะครับ
ก็เขียน
เสี่ยงแล้วก็ฝันดี
อ่า เขียนสลับกันนะคะ
ครับ
อ่า
แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปดนะคะ
แปดห้าห้าแปด แล้วก็ เออ แปดเก้าเก้าแปดนะครับ ห้าเก้าเก้าห้าแต่ว่าจุดธูปได้แปดห้าเก้าเก้าห้าแปดนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
จ้ะ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ
จ้ะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองห้า แต่ว่าตัวเลขที่คุณแม่เอาไปเสี่ยงคักๆนั่น ว่าเจ้าของมักในใจว่าซั่นเถาะก็เลยเอาตัวเดียวไปเสี่ยงก่อนว่าซั่นเถาะก็เลยได้เก้าห้า
จ้ะ ห้าเก้าเก้าห้านี่ล่ะ
อ๋อห้าเก้าเก้าห้านี่นะครับเนาะ
ห้าเก้าเก้าห้านะคะ
แต่ว่าชอบส่วนตัวนี่คือเก้าห้า
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าก็สิกลับอยู่ซื้อก็ได้
อ๋อ ก็สิกลับคือเก่านะคุณแม่
<laughs> กลับเหมือนเก่านะคะถ้า
ก็
<laughs>
ไม่กลับตับแตกนะคะ
สิกลับคือเก่า นี่นะครับคุณแม่ก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ถือว่า
อืม เลขเข้าแล้วนะคะ
เลขเข้าแล้ว
จ้ะ
คุณแม่ไปเสี่ยงดูเลขเข้าแล้วนะคะ
อ๋อ
เข้าแล้วค่ะ
เอฟซีทุกท่านค่ะใครชอบก็เอาไปลอง
นะครับ คิดคิดว่าน่าสิบ่พลาดเนาะคุณแม่เนาะงวดนี้เนาะ
จ้ะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันดูเนาะ
คิดว่าน่าสิบ่พลาดเนาะ
แต่ว่าแม่ก็ว่าบ่พลาดงวดนี้เพราะว่า
อ๋อ
งวดมันจุกคักแล้วว่าติ
ค่ะแต่แต่เลขสามตัวที่แม่เขียนแปดห้าเก้าเอาไปลองเสี่ยงดูก็ได้นะคะถ้า
ครับ ครับ
เอฟซี
แต่ว่าคันคันถามผมว่าผมมักตัวใดเนาะอยู่หั้น
ชอบเนาะค่ะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะ
จ้ะ
เลขหางนี่ผมก็มักเบิดนั่นแหละครับแต่ว่ามักเป็นพิเศษผมก็มักไอ้เก้าแปดแปดเก้านี่ล่ะคุณแม่
มันเลขกันนี่เก้าแปดแปดเก้าแปลว่าบ่มีอีก
ครับ เอออืมนี่ล่ะตัวตัวบ่พูดถึงว่าผมมักหั้น
อืม
จ้ะ
นะ
ความชอบเนาะค่ะ
แม่นอยู่
ความชอบผมก็มักตัวนี้แหละ
จ้ะ อ่าก็แสดงเรา
คันคันให้ซื้อผมก็สิซื้อตัวนี้หั้นนะ
จ้ะ
จ้ะ
อ่า
ว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
<laughs>
นี่นะครับก็เอาไป
แต่ว่าเลขงามอีหลีจั่งว่า
ครับเลขจุดนี้ก็ถือว่าเอาไปลองลุ้นเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะเผื่อ
จ้ะ
จ้ะ
มีโชคมีลาภนำกัน
จั่งว่าหั้นล่ะแม่
ค่ะ
ครับ
เอาลองเสี่ยงลองเบิ่ง
ครับ
เฮงๆปังๆคู่คนหั้นล่ะไผ
ครับ
จ้ะ
ก็ได้
ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ
เอาเขียนหน่อยชื่อคุณแม่ใส่กระดาษให้นำแหน่ลืมแต่ว่าหั้นบ่ได้เขียนใส่เนาะ
เขียนแบบใด
อันนี้เป็นตัวเลขของแม่หน่อยงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนสองหกห้านะครับนี่นะครับปู่แสนคำนะครับนี่นะครับ
อืม จ้ะเอาจ้ะ
อืมนี่นะครับเด้อ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่หน่อยนะคะ
ของ ของแม่หน่อยที่ให้ในมื้อนี้นะครับเนาะคันมีตัวเลขอิหยังเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแม่หน่อยก็สิแจ้งให้ทราบอีกเทื่อหนึ่งนะคุณแม่เนาะคัน
จ้ะ
จ้ะ
จ่อๆมือมามือมาแล้วคันมันมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงก็สิแจ้งไปทางผ่านทางช่องเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
นี่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ให้เอาลองไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
จ้ะ
ลองเอาไปลงทุนเบิ่งก่อนนะครับผู้
ค่ะลองไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะคะแปดห้าเก้าก็สวยนะคะเก้าห้าก็สวยนะคะ
ผู้ ผู้อั่นผู้มักก็เล่นนำนะครับเนาะผู้บ่มักก็ผ่านนะครับเนาะ
จ้ะ
ก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อ
จ้ะ
นะครับ
สำหรับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่หน่อยนะครับเนาะ
สำหรับแนวทางนี้ก็ขอขอบคุณแม่หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่การติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ